จังหวัดนครราชสีมาสั่งปิดตลาดเทศบาลตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสริงสางควบคุมการระบาดของเชื้อโควิด -19 หลังพบคลัสเตอร์งานศพติดเชื้อโควิด 23 คนมีกลุ่มเสี่ยงอีกกว่า100 คน สั่งกักตัวพระไป 15 รูปที่เข้าร่วมในพิธีเพื่อสังเกตอาการ ขณะที่นายบำรุงอยู่เจริญนายกเทศมนตรีตำบลโนนสมบูรณ์ก็บอกนะคะว่า ขณะนี้เทศบาลโนนสมบูรณ์ใช้หอประชุมเทศบาลจัดตั้งศูนย์พักคอยเฝ้าสังเกตอาการของกลุ่มเสี่ยงในตำบลโนนสมบูรณ์ โดยมีกลุ่มเสี่ยงที่เข้าพักที่ศูนย์พักคอย 36 คน ส่วนในชุมชนที่พบการระบาดจากคลัสเตอร์งานศพตอนนี้สั่งปิดหมู่บ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่ 4 และสั่งกักตัวอยู่ที่บ้านเพื่อสังเกตอาการอีกกว่า100 คนเพื่อควบคุมการระบาดของโรค ไปดูที่หนองคายค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งปิดโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 27 ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัยชั่วคราว หลังพบการระบาดของเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มครูและนักเรียน โดยพบผู้ติดเชื้อครั้งแรกวันที่ 1 กันยายน มีนักเรียน 2 คนติดเชื้อโควิด -19 และมีแนวโน้มติดเชื้อจำนวนมาก เพราะว่าเป็นโรงเรียนประจำ มีนักเรียนอยู่รวมกันกว่า 1,000 คนค่ะ จากการสอบสวนโรคพบผู้ติดเชื้อรวม 353 คน รักษาที่โรงพยาบาลโพนพิสัย 69 คน อยู่โรงพยาบาลสนามอีก 284 คน สาเหตุของการติดเชื้อคาดว่าปนเปื้อนมากับสิ่งของที่ผู้ปกครองนำมาให้นักเรียน และส่วนหนึ่งอาจจะติดเชื้อจากกลุ่มนักเรียนที่แอบหลบหนีออกไปนอกโรงเรียนเข้าไปพื้นที่ชุมชนที่มีผู้ติดเชื้อ ส่วนโรงเรียนอื่นๆที่เปิดเรียนไปแล้วตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนไม่ได้สั่งปิดนะคะ แต่ว่ายังคงมาตรการป้องกันกันอย่างเข้มงวดค่ะ